สวัสดีครับ อยู่กับผมรินอีกเช่นเคย และวันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง Love ปี 2015 เรื่องราวได้เริ่มมาที่เมอร์ฟี่ หนุ่มคนหนึ่ง และอีเล็กตราหญิงสาว ทั้งสองกำลังมีอะไรกัน ทั้งคู่ช่วยเหลือกันและกันจนเสร็จ ตัดมาที่ปัจจุบัน เมอร์ฟี่ตื่นขึ้นมาบนที่นอน ข้างกายของเขามีโอมินอนอยู่ข้างๆ เขาลืมตาขึ้นมาก็รีบลุกขึ้นไปยังอีกห้องหนึ่ง นั่นก็คือห้องของลูกน้อย เขาไปอุ้มเธอกลับมาที่เตียง ก็เห็นว่าเธอตื่น จึงได้เอาลูกให้เธอไปดูแลต่อ ในตอนนี้เขากำลังสับสนไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร เขาต้องมีลูกกับคนที่เขาไม่ได้รัก และเขายังต้องเสียแฟนสาวไปอีก เขารักอิเล็กตรามาก แต่บางครั้งเธอก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเพียงเครื่องบำบัดเซ็กส์สำหรับเธอ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เมื่อรับสายจึงได้ยินเสียงสั่นๆของหญิงคนหนึ่ง นั่นก็คือแม่ของอิเล็กตราเธอถามหาลูกสาวบอกกับเขาว่าเกือบ2 เดือนแล้ว ที่เธอไม่สามารถติดต่ออิเล็กตราได้เลย ขอร้องให้เขาช่วยติดต่อเธอให้ นั่นยิ่งทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายใจ เขาเลิกกับอิเล็กตรามานานแล้ว จนลูกคลอด และเติบโตมาได้2 ปี เขาก็ยังไม่เคยลืมเธอแม้แต่นิดเดียว ทางด้านเด็กน้อย เธอนั่งทานข้าวอยู่ที่โต๊ะ เขาเดินเข้าไปหาเธอและหยอกล้อ บอกว่าเขาเริ่มมีพุงแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากอายุหรือความเครียดที่เขาเก็บไว้ ตัดไปที่บนเตียง เขามีอะไรกับแม่ของลูก และเมื่อเขาเสร็จก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าถุงยางอนามัยแตก ภาพได้ตัดไปในวันที่เธอบอกกับเขาว่าท้อง แต่เขายังไม่เชื่อ จึงขอให้เธอตรวจใหม่อีกครั้ง เธอตรวจซ้ำอีกครั้ง แต่ผลก็ยังออกมาเป็นเหมือนเดิม ตัดมาที่ปัจจุบัน เธอถามเขาว่าคนที่โทรมาหาเขาเป็นใคร เขาจึงให้คำตอบไปว่า เธอเป็นแม่ของเพื่อนเก่า เธอขอร้องให้บอกกับเธอมาตามตรง แต่เขากลับเดินหนีและภาวนาให้เธอกลับเข้าไปเลี้ยงลูก โชคดีที่เธอไม่ได้ตามเขามา เขาโกหกเธอเพื่อที่จะตัดปัญหา เมอร์ฟี่เดินเข้ามาภายในห้องที่เขาได้เก็บความทรงจำเอาไว้ ที่นี่มันเคยเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เขาและอีเล็กตราได้เคยมีความทรงจำร่วมกัน เขาไม่เคยทิ้งมันไป ความรู้สึกทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เขามองที่ภาพถ่ายของเธอ ซึ่งเธอเคยบอกกับเขาว่าอยากให้เขาถ่ายภาพเธอเก็บไว้ ถ้าหากวันหนึ่งที่เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ ก็ยังมีภาพถ่ายของเธอที่จะอยู่กับเขาตลอดไป ตัดมาในวันที่เมอร์ฟี่บอกความจริงกับอีเล็กตราหรือที่เขาทำโอมิท้อง เธอด่าเขาแล้วรีบออกจากห้องไป เขาไม่มีอะไรจะแก้ตัวกับเธอ เพราะเขาเป็นคนผิดเอง เขาพยายามตามไปง้อเธอที่ผับ แต่เธอไม่สนใจ และยังมีเพื่อนผู้ชายที่คอยปกป้องเธอทำให้เขาเข้าไปหาเธอไม่ได้ แต่แล้วเธอก็ได้ออกมาเจอเขา เธอด่าเรื่องที่เขาทำ ส่วนเมอร์ฟี่ก็คิดว่าเธอจะต้องมีคนใหม่ไปแล้วแน่ๆ เมอร์ฟี่กลับมาที่ห้อง เขาโทรไปหาเธอเพื่อคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เธอไม่ฟังและตัดสายทิ้งไป เธอเจ็บกับสิ่งที่เขาทำจนอยากจะหนีออกไปจากเมอร์ฟี่ ต่อมาเขาจึงไปออกตามหาเธอ ก็พบว่าเธออยู่ที่ห้องของจูลิโอ ซึ่งเป็นเพื่อนของเธอ ภายในห้องพัก จูลิโอโทรเข้ามาหาเมอร์ฟี่ เขาบอกความจริงที่อิเล็กต้าไม่ได้มีอะไรกับเขา บอกให้เมอร์ฟี่เลิกยุ่งกับเธอสักที แต่ภาพมาที่ปัจจุบันเสียงร้องไห้ของลูกสาวเรียกให้เขากลับมาอีกครั้งโอมิกำลังพาลูกออกไปเดินเล่นข้างนอกขณะนั้นเองเมอร์ฟี่จึงได้สารภาพกับเธอว่าแม่ของอิเล็กตาโทรมาหาเขาหรือที่เธอติดต่อกับอิเล็กตาไม่ได้เกือบ3เดือนโอมิได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดใจบอกให้เขาจัดการกับอดีตส่วนเธอจะดูแลลูกซึ่งเป็นอนาคตของเราต่อแล้วเธอก็เดินจากห้องไปเขาเสียใจที่ครั้งหนึ่งเคยสัญญากับอิเล็กตาว่าจะทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันกับเธอแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยมีนั่นก็คือมีลูกกับเธอหนังได้ตัดมาในวันที่อิเล็กตามีความคิดแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์เธอฝันว่าอยากจะมีเซ็กส์ร่วมกันกับสาวผมสีบลอนด์ซึ่งเมอร์ฟี่ก็เห็นด้วยกับเธอเขาเองก็อยากมีเซ็กส์กับสาวผมทองเหมือนกันจนวันหนึ่งทั้งคู่ได้เจอกับโอมิซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเธออาศัยอยู่ห้องติดกับพวกเขาโอมิเป็นเด็กกำพร้าอิเล็กตาชวนเธอไป hang out เธอเองก็ตกลงที่จะไปพวกเขาได้พาโอมิไปที่ผับและให้เธอได้ลองกับสารเสพติดซึ่งทำให้เธอเคลิบเคลิ้มเมื่อกลับมาที่บ้านบนที่นอนพวกเขาได้มานอนรวมกันในตอนนั้นเองอิเล็กตาก็ได้บอกว่าเธออายุ17ปีทำให้พวกเขาตกใจแต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาหยุดความคิดเมอร์ฟี่ยื่นฝิ่นให้เธอสูบและเมื่อเวลาผ่านไปเธอจึงรู้สึกเคลิบเคลิ้มจนกระทั่งเมอร์ฟี่และอิเล็กตาจูบกันอย่างดุเดือดโอมิเข้าไปร่วมด้วยอิเล็กตาเธอถูกรุมจูบนั่นทำให้เธอรู้สึกพอใจพวกเขาได้ร่วมรักกันเมอร์ฟี่และโอมิได้มีอะไรกันสมใจของอิเล็กตาซึ่งเธอก็ได้ทำหน้าที่เล้าโลมทั้งคู่นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดตัดมาที่เมอร์ฟี่ในตอนนี้เขาไม่สามารถติดต่ออิเล็กตาได้จึงได้ฝากข้อความไว้หวังว่าเธอจะเห็นมันและติดต่อกลับมาตัดกลับมาหลังจากที่ทั้ง3คนมีอะไรกันพวกเขาก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตอยู่มาวันหนึ่งในวันที่อิเล็กตาไปทำธุระเมอร์ฟี่มองผ่านช่องหน้าต่างก็เห็นว่าโอมิอยู่คนเดียวเธอจึงเชิญชวนให้เขาไปที่ห้องและทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกันแต่ดันพลาดทำให้ถุงยางอนามัยขาดมันทำให้เขานึกถึงวันที่เขาถามอิเล็กตาว่าถ้าเธอมีลูกเธอจะตั้งชื่อว่ากัสปานี่จึงเป็นที่มาของชื่อเจ้าตัวน้อยตัดกลับมาที่ปัจจุบันเขารู้ตัวว่าตัวเองเริ่มเมาจึงได้ลุกขึ้นนั่งและไปหยิบภาพถ่ายของอิเล็กตาที่ซ่อนไว้ออกมาดูมีทั้งภาพที่เธอเผลอและภาพหวาบวิวของเธอเขานั่งดูจนครบทุกรูปแล้วนำมันกลับไปวางไว้ที่เดิมต่อมาเมอร์ฟี่ก็ยังไม่ยอมแพ้เขาฝากสายไว้ที่ทำงานของอิเล็กตาขอร้องให้เธอติดต่อกลับมาเพราะเขาคิดถึงเธอมากตัดไปที่เรื่องในอดีตของอิเล็กตารุ่งเช้าทั้งคู่ยังนอนอยู่บนเตียงเธอนัวเนียเขาและขอให้เขามีอะไรกับเธอเมอร์ฟี่ไม่ปฏิเสธเขาเคยบอกเธอว่าอยากที่จะสร้างภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเลือดสเปิร์มและน้ำตาเขามองว่ามันเป็นแก่นแท้ของชีวิตทั้งคู่มีความชอบและงานอดิเรกคล้ายกันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เมอร์ฟี่ลืมเธอไม่ลง ตัดมาที่ห้องของพวกเขาเมอร์ฟี่จูบเธออย่างนุ่มนวลหลังจากที่มีอะไรกันเสร็จเขาก็ได้ถามเธอถึงเรื่องของแฟนเก่าแต่เธอก็ไม่ได้ติดต่อเขานานแล้วเพราะเขาใจร้อนตัดไปที่แกลเลอรี่ของอิเล็กตาเธอแนะนำให้เขารู้จักกับชายคนหนึ่งเขาไม่ชอบชายคนนั้นที่ทำตัวสนิทสนมกับเธอเขารอให้เธอพาคนเที่ยวชมงานจบเมื่อเธอเข้ามาเห็นสีหน้าที่ไม่พอใจของเมอร์ฟี่ก็รู้ได้ทันทีว่าเขาเป็นอะไร เมอร์ฟี่ถ่ายคลิปเธอเก็บไว้เยอะมาก และถ่ายคลิปเป็นคำสัญญาว่าทั้งคู่จะรักกันตลอดไป เมอร์ฟี่ที่สัญญาจะทำตามที่เธอขอทุกเมื่อ ตัดมาที่คลิปที่เขาได้ถ่ายในตอนที่กำลังมีอะไรกันไว้ รวมถึงภาพถ่ายวาบวิวของเธอด้วย ตัดมาในวันที่อิเล็กตาพาเมอร์ฟี่เข้าไปทำความรู้จักกับเธอ แต่มีช่วงที่อิเล็กตาไปเข้าห้องน้ำแม่ของเธอจึงได้ถามเมอร์ฟี่เรื่องยาที่พบในห้องของอิเล็กตาเธอคิดว่ามันคงไม่ใช่ของลูกสาวแน่นอน เธอคิดว่ายาเสพติดที่เจอมันเป็นของเมอร์ฟี่ แต่เขาก็ได้ปฏิเสธไป ทั้งคู่คือเจ้าของยาเสพติดที่แม่ของอิเล็กตาเจอ เขาได้มันมาจากเพื่อนอีกคนหนึ่ง ต่อมาอิเล็กตาพาเขาไปเข้าลัทธิอะไรบางอย่าง โดยที่ให้เขาดื่มน้ำ หลังจากนั้นไม่นาน เขามีอาการเพ้ออยู่เป็นช่วง เขาร้องครวญคราง ในขณะที่หลับตาอยู่ มันฉายภาพในตอนที่เขาได้มีอะไรกับอิเล็กตาตัดไปที่สถานบันเทิง ในขณะที่เมอร์ฟี่กำลังมึนเมา เขาถามสาวข้างๆว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในโลก เธอจึงตอบกลับไปว่าความรัก และการมีความรักมักจะมาคู่กับการมีเซ็กส์ นั่นก็ทำให้เขาหัวเราะออกมา เธอเห็นว่าเขาเมาแล้ว จึงได้ชวนเขาเข้าไปที่ห้องน้ำ เธอขึ้นคล่อมตัวเขาและตกลงว่าทั้งคู่จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แล้วทั้งคู่ก็ได้เริ่มมีอะไรกันท่ามกลางเสียงเคาะประตูดังลั่น อิเล็กต้ามองตามสาวที่เดินออกมาจากห้องน้ำตามด้วยเมอร์ฟี่ เธอด่าที่เขาไปมีอะไรกับสาวอื่น แต่เขากลับทำว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ทั้งคู่ขึ้นเสียงใส่กัน หลังเกิดเรื่องพวกเขาขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้าน และเถียงกันตลอดทาง จนคนขับต้องเตือน พวกเขาก็ยังเสียงดังไม่หยุด แต่เมื่อทั้งคู่เริ่มมีสติก็กลับมารักกันเหมือนเดิม พวกเขาจูบและกอดกัน และให้ความรักที่มีอยู่แก่กันและกัน เมื่อถึงห้องทั้งสองไม่รอช้า และเริ่มมีอะไรกันอย่างเร่าร้อน และทั้งคู่ทำแบบนี้กันทุกวัน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน ตัดมาที่ภายในงานเลี้ยงฉลองแกลเลอรี่ของเธอ ในระหว่างที่เธอกำลังดูแลแขกในงาน เมอร์ฟี่เมาไม่รู้เรื่อง เขาถามคนในงานว่าอยากมีอะไรกับแฟนสาวของเขาใช่ไหม ทำให้แขกบางคนไม่พอใจ จึงได้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกัน เมอร์ฟี่และคนอื่นๆ ถูกพาตัวไปสถานีตำรวจ เขาโวยวายเพราะไม่อยากที่จะรับโทษ แต่ตำรวจเห็นได้ชัดว่าเขากำลังเมา เอเล็กตาโกรธที่เขาไปก่อเรื่องวุ่นวาย เข้าใจว่าทำไมตำรวจถึงต้องจับเขา และเธอก็ไล่ให้เมอร์ฟี่ไปไกลๆ เมอร์ฟี่เรียกสาวที่เขาเคยมีอะไรด้วยกันมาเจออีกครั้ง ทั้งคู่ได้มีอะไรกัน เสร็จก็ได้พูดคุย เขาเล่าให้เธอฟังเรื่องที่เพิ่งเลิกกับแฟน เธอจึงได้เตือนสติเขาว่าในเรื่องของความรัก คนที่ตกหลุมรักก่อนคือคนแพ้ ตัดมาในกลางดึก เขาโทรหาเธออีกครั้ง ครั้งนี้เธอรับสายด้วยความงงเงีย เพราะเธอหลับไปแล้ว เขาต้องการที่จะเจอกับเธอ เธอจึงตอบตกลง ต่อมาทั้งคู่ได้นัดกันมาในสถานบันเทิง และได้เลือกที่จะไปเจอกันในที่ลับตาคน เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการมีเซ็กส์ แล้วทั้งคู่ก็ได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง หลังจากได้มีอะไรกัน ทั้งคู่พากันในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ชายสองคนที่เมอร์ฟี่เคยเจอ ชักชวนให้เขาพาแฟนสาวไปสนุกด้วยกัน ภายในนั้นจะมีสาวๆและหนุ่มๆมาแลกเปลี่ยนเซ็กส์กัน ซึ่งจะทำให้แฟนของเมอร์ฟี่มีความสุขยิ่งขึ้น เมอร์ฟี่เลือกที่จะพาแฟนมาตามคำชวนของชายสองคน ภายในนั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่มีจุดประสงค์เดียวกัน คือมาเพื่อมีอะไรกันกับคนในนั้น หรือเข้ามาเพื่อดูคนอื่นๆมีอะไรกัน ในระหว่างที่เมอร์ฟี่เผลอ แฟนสาวก็ได้ชวนเขาเข้าไปร่วมด้วย ซึ่งเขาก็ตามใจเธอ หลังจากที่กลับมาจากที่นั่น ทั้งคู่ทะเลาะกัน เพราะเรื่องที่ไปมีอะไรกับคนภายในนั้น เขาไม่เข้าใจว่าทำไมอิเล็กตาถึงได้เข้าไปเอากับสาวๆ เธอจึงอยากให้เขาลองมีอะไรกับทรานส์บ้าง ตัดมาในวันที่เขาได้ลองกับทรานส์ซึ่งเมอร์ฟี่ทำใจไม่ได้ จนเขาลุกหนี อิเล็กตาตามไปปลอบใจเขาจนเขาสบายใจขึ้น เขาได้นึกย้อนกลับไปในวันที่เขาเจอเธอครั้งแรก เธอมาฝึกงานที่นี่ เขาเจอเธอระหว่างที่เธอกำลังไปเที่ยวกับเพื่อน เขาจึงได้ชวนเธอออกไปเดินเล่น ทั้งคู่คุยกันถูกคอ เขาจึงได้ชวนเธอไปต่อที่ห้อง ภายในห้องไฟสลัว ทั้งคู่ได้นัวเนียกันไปครั้งแรก พวกเขาจูบกันซ้ำๆ สัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ เธอบอกกับเขาว่าเธอกลัวการเจ็บปวดมากที่สุด เธอยอมที่จะจบชีวิตลงถ้าหากจะต้องทนเจ็บปวด ตัดมาที่ปัจจุบัน เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาโทรหาเธออยู่หลายครั้ง และหวังว่าเธอคงไม่ได้คิดสั้น เขาอยากให้เราย้อนกลับไปในวันแรกที่ได้รู้จักกัน โอมิเข้ามาภายในห้องน้ำ เธอเห็นสภาพเมอร์ฟี่ในตอนนี้ เขานั่งกอดเข่าอยู่ในอ่างอาบน้ำและร้องไห้ไม่หยุด จึงปิดประตูลง เมื่อลูกสาวของเขาเข้ามา เธอเดินเข้ามาหาเขา และเขาก็กอดลูกแน่นทำให้เธอร้องไห้ออกมา อีกภาพในจินตนาการของเมอร์ฟี่ เขากำลังกอดกับอิเล็กตาและหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้